สวัสดีครับ เมื่อนี้ครับผมได้คุยกับ คุณครูจุ่น เมื่อกี้ น้องเพิ่นถูกเลข67ครับ ถูกเลขได้บ่หลายดอกได้แค่น้อยเดียว ถ้าหากว่าถ้าฮู้ว่ามันจะออก867นะ หนูก็คือสิตามมาหลายงวดแล้วล่ะ เพิ่นตามเลข867ครับประมาณ2งวด มันบ่ออก งวดที่3บ่ตามจ่อย เสียดายเหมือนกัน เพิ่นเคยฝันได้เลข867เหมือนกันครับแต่ว่าน้องเพิ่นเคยฝันได้แต่ว่าเพิ่นตามแล้ว2งวดงวดที่3ไม่ตามออกใช่เลย โอ้ยเสียดายบัตรมาถือเลข2ตัว67บัตรซื้อ867 2งวด3งวดที่ผ่านมา ไม่ออกบัตรพ่อเศร้าซื้อปั๊บออกปุ๊บมาสั่น เฮ้ยเพิ่นว่า ย่านแต่ข่อยได้เงินเพิ่นว่า มื้อนี้ผมคุยกับคุณครูจุ่นครับคุณครูเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นฝันว่า รถเหาะได้ ฝันว่ารถเหาะได้ จริงๆแล้วมันก็บ่แม่นว่าเชิงว่ารถเหาะลอยเมื่อทั้งฟ้าดอก เขากำลังเฮ็ดหนทาง อันนี้คือความฝันนะ คือเรื่องจริงเนี่ย ตอนนี้ อยู่แถวโรงเรียนของน้องเพิ่นครับ เขาก็ ซ่อมแซมถนนหนทางใช่ไหมเขาก็ กำลังถมดินแล้วก็ กำลังเกต อันนี้คือเรื่องจริง แต่ในความฝันน้องเพิ่นกลับฝันว่ารถมันเหาะได้ ถามว่าเหาะได้จริงไหม น้องเพิ่นบอกเลยครับว่า ล้าน% ยังได้ก็เหาะได้จังได้ก็เหาะได้ มันเหาะได้จริงๆ คือ หน้าโรงเรียนของ น้องจุ่น เขาจะเฮ็ดหนทาง แล้วเขาก็ถมที่ เพื่อที่จะเกตเพื่อที่จะเท ยางมะตอยเนาะให้มันเรียบๆอันนี้คือตอนกลางวันนะตอนกลางวันอันนี้คือเรื่องจริง ในความฝัน เพิ่นฝันว่าเพิ่นนอนอยู่ ประมาณสักเวลาประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆเพิ่นกำลังดูละครอยู่อันนี้คือความฝันนะ เพิ่นกำลังเบิ่งละครอยู่ แล้วจู่ๆ เพิ่นเห็นไฟอ่ะ มันกระปิบกระปิบกระปิบปิ๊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 บ มันลอยไหม มันลอยอยู่บนถนนเลยนะ มันไม่ใช่ รถวิ่งอยู่บนถนนแต่มันลอยอยู่บนถนนเลย ปิ๊บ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 ใช่ไหม คุณครูเพิ่นก็ตกใจ เพิ่นก็เลยออกมาส่องครับประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆช่วงเวลาที่ว่ากำลังจะดูละคร เพิ่นเห็น ช่วงนั้นครับ ไฟโรงเรียนเขาก็ปิด ไฟหนทางเขาก็ปิดเพราะว่าเขากำลังซ่อมแซมทำถนน มันมืด แต่เห็นไฟน่ะมันปิ๊บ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 ลอยอยู่บนถนนเลย มันลอย ขามหนทางเลยลอยไม่ใช่ลอยมันลอยตามทางมาเลยอ่ะ นานมาก มันนานมากจริงๆ ซึ่งคุณครูเพิ่นครับ ได้ไปหยิบโทรศัพท์เพิ่นเนี่ยมาถ่ายไว้ มาถ่ายเลยมาถ่ายวิดีโอเลยว่าเพิ่นนี่เนี่ยเห็นรถมันลอยได้จริงๆเพิ่นถ่ายเพื่อที่จะยืนยันกับทุกคนว่าเห็นจริงๆไม่ได้ตาฝาดไม่ได้ตาลายเพิ่นก็ถ่ายไว้ครับในความฝัน ถ่ายไว้เลย แล้วเพิ่นก็เห็นรถคันหนึ่งครับ มันเปิดไฟบ่นี่ตอนแรกมันเปิดไฟแค่กระพริบกระพริบกระพริบแค่บนหัวนะกระพริบกระพริบสักครู่นึงครับ เขาเปิดไฟแบบเหมือนกับ ไฟคืออย่างเนาะบ่นี่เนาะบ่ถือบ่นี่ไฟอย่างที่ว่าเขาเปิดในสนามฟุตบอลนะนั่นน่ะนะครับนั่นน่ะไฟนั่นน่ะเปิดแบบจ้ามาเลยครับ แล้วเราก็เห็นมันนี่เห็นรถเต็มๆเลย ทะเบียนรถบักง่ายหนึ่งมันไม่ใช่รถของคุณครูนะ มันบ่แม่นรถญาติมันบ่แม่นรถคนเรียนนะแต่ว่ามันเป็นรถที่เห็นจริงๆอ่ะมันเป็นรถทะเบียนรถที่ว่าคุณครูเห็นว่ารถมันเหาะได้ครับคือทะเบียนรถ9186รถที่มันเหาะได้จริงๆมันก็เหาะไปครับเหาะไปสิปื๊บสักพักมันก็เหาะมาปื๊บสิมันลอยอยู่บนหนทางเลยนั่นคือเรื่องจริงมันกับบ่เชิงว่าความฝันนะครับแต่มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้แต่ว่ามันเป็นความฝันของครูจุ่นนั่นแหละความฝันเพิ่นครับเพิ่นเห็นเลขทะเบียนรถก็คือ9186บักง่ายหนึ่งโยงเทิงนั่นคือความฝันแต่เรื่องจริงครับผมบอกความเรื่องจริงให้ฟังก่อนเรื่องจริงหน้าโรงเรียนเนี่ยคือเขาปิดไฟแล้วเขาก็ทำหนทางใช่ไหมครับแล้วมันจะมีรถเทรลเลอร์ที่ว่าเขาจะเอารถขึ้นไปข้างบนแล้วเขาก็จะเกตหนทางให้มันแน่นนะให้มันแน่นให้มันแน่นแต่ว่ารถน่ะมันจะเป็นรถเกตรถเทรลเลอร์เนาะรถเกตหนักๆน่ะแต่ว่ามันจะมีรถเขาให้รถมันขึ้นไปข้างบนนั่นละคุณครูเพิ่นอาจจะเห็นตรงที่ว่ารถมันขึ้นรถเทรลเลอร์แล้วคุณครูอาจจะเห็นว่ามันลอยได้นั่นแหละนั่นคือเรื่องจริงแล้วก็ผสมกับไฟมันดับด้วยแกก็เลยมองไม่ชัดว่าเขากำลังเห็นงานอยู่สินะในความฝันฝันเป็นตุเป็นตะเอาเรื่องจริงไปฝันแต่เรื่องจริงๆน่ะถ้าถามว่ารถเหาะได้จริงไหมมันก็เหาะได้เนาะเพราะว่ารถเทรลเลอร์เขาใส่เขาก็เอารถอีกคันหนึ่งครับซ้อนไว้ข้างบนแล้วก็เขาก็บดไปบดมาครับก็ขี่ไปขี่มาขี่ไปขี่มาไฟมันก็กระพริบกระพริบเหมือนกับเขาเฮ็ดงานตามทางอะนะคุณครูมันก็เอามาฝัน ไม่แน่ครับ ฝันเห็นเลขเดงจึงคึงเพิ่นว่า ฝันเห็นเลขแดงจึงคึงรถเหาะได้แดงจึงคึงพอไฟเนี่ยมันไฟเป็นกระพริบกระพริบเนี่ยมันเป็นสีแดงๆนะแดงๆอะ ฝันไปแล้วคุณครูว่าซั่น ผมก็เลยว่า สงสัยคือสิคิดเรื่องเลขหลายเนาะว่าซั่นมาฝัน แม่นจ้ะ หนูเสียใจ867หนูเสียใจอีหลี ซุมื้อนี้หนูก็ยังเสียใจอยู่867หนูก็เลยคิดเรื่องเลขหลายบ่เลยหนูก็เลยเอามาฝัน แต่ว่าในความฝันหนูน่ะหนูเห็นเลขอะไรได้ไอ้9186น่ะมันเป็นเลขแดงจึงคึงอะไรได้ที่มันเหาะได้น่ะ แต่เรื่องจริง มันก็มีครับรถเทรลเลอร์เขาเอารถขึ้นเทิงแล้วก็เหาะแลนบดไปบดมาน่ะอันนี้คือเรื่องจริง น้องมันก็เลยเก็บมาฝัน แต่ไม่แน่นะครับเพราะว่าในความฝันน้องเพิ่นเห็นเลขแดงจึงคึงได้ใด อาจจะมาก็ได้เนาะ1 กันยายน67ถูกสิ่งครับมันเป็นเพียงแค่ความฝันผมไม่รู้ครับว่าเลขมันจะมาหรือไม่มาหรือว่าเลขมันจะออกตัวไหนกะขอให้ทุกครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ กะเสียดายแทนครูจุ่นเนาะ อุตส่าห์ซื้อ867มาทั้ง 2-3 งวดบัดพ่อบ่ซื้อแค่งวดเดียวมันออกจังซี่นะ ผู้ใดก็ ต้องเสียใจครับ และก็เสียดาย ถ้าหากว่าหนูถูกงวด867งวดเมื่อกี้นะ โอ้ยหนูยิ้มเลยหนูสบายจนฮอดสิ้นปีเลยพี่ ก็ใช่ครับน้องเพิ่นเคยซื้อแบบ ตัวละเป็นพันเนาะถ้าถูกมากโอ้ก็ดีใจนะครับนี่แหละครับที่ไปที่มา เหมือนกันครับคนฝันได้3ตัวบางครั้งก็ไม่ถูกเลขก็มีนะครับ เขาฝันได้3ตัวเห็นไหมน้องก็ยังถูกแค่67เลยครับงวดนี้ก็ลองเบิ่งครับนี่ตัวเลขนี่เพื่อจะได้โชค9186อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับเผื่ออาจจะได้โชคเหมือนกับน้องครูจุ่น ขอให้ทุกครับช่วยเรียนหมานซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้โชครางวัลใหญ่ๆก็ได้